ก่อนจะเข้าสู่ challenge ซูมละสองร้อยบาทเนี่ย ผมได้เจอกับ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย มีทั้งโซโล่ร้อยเปอร์เซ็นต์มีทั้งบอมคนบ้า เดี๋ยว อะไรอ่ะ แปลกๆ เดี๋ยว บอกเลยว่าลูกเพจผมเนี่ยโคตรปั่น เกมนี้อัดไว้ตั้งแต่หลัง re-rank เลยนะครับ มาครับมาดูเกมนี้กัน เกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่เดือดมากๆ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นตึงมากเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ทีมผมเนี่ยมีบอมคนบ่า แล้วก็โซโล่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะนะ ก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยเล่นง่ายขึ้นมาเลยนะครับ นี่มันตัวผมอีก multiverse นึงเหรอเนี่ย แล้วช็อตนี้โฟเยสไถอย่างสวย เก็บมูหลานมาได้ จังหวะนี้ไม่มีอะไรครับ ฟลุกล้วนๆ โอ้โห ตี้นี้นี่มันพร้อมชงกันไปไหนเนี่ย และแล้ว fight สุดท้ายก็มาถึงนะครับ ตัวผมที่มีธนูตีไกลเนี่ย มูหลาดก็หนีไม่ได้นะ wave เราก็เข้าบ้านนะครับ ฝั่งเขาที่ไม่มีมูหลาดเนี่ยก็ทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเหลือ flicker ไว้หลบบีแจนอยู่แล้วครับ แล้ว flick มายิง แล้วเหลือบีแจนแค่ตัวเดียวอย่างนี้รอดยากครับ เกมนี้มี โฟร์เยส กับพี่บอมคนบ่ามาติวให้ทั้งที challenge ต้องผ่านละเกมหน้า และแล้วเกมนี้ก็มาถึงนะครับ เกมที่นับเป็น challenge นะ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของ challenge เราเนี่ยก็คือน้องเฟิร์สนะครับ น้องเฟิร์สบอกว่าแก้กี่เกมก็ได้ไม่มีจำกัดเอาเกมที่พี่เมฆคิดว่าดีที่สุด อย่างนี้นี่ผมเอาเกมที่ซูม ยี่สิบ ตัวก็ได้นะเนี่ย แต่ว่าต้นซีซั่นนี่บอกเลยว่าทำโคตรยากครับ ตึงมากๆ เช่นเกมนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเล่นโคตรตึงเลย รับมือยากมากครับเกมนี้ แต่ก็พอที่จะประคองเกมไปได้นะ เรียกว่า fight กันไม่ดูบ้านเลยครับ creep นี่เข้าบ้านไปแล้ว ก็ยังดึง fight อยู่ จังหวะนี้ทูเลน ulti ใส่ซิลนะครับ แล้วผมเนี่ยซูมแก๊กนะ แต่ว่าซิลเนี่ยมันเดินไปหาแก๊กเว้ย แก๊กตายเฉย เพื่อนด่าแล้วมั้งน่ะ fight นี้ที่ป้อมกลางบอนนี่แหลมจะตัดครับ อย่างนี้รอดยากครับ ประมาทไม่ได้เลยนะ ตี้นี้เนี่ยพร้อมที่จะโถมเราตลอดเวลาเลย fight ก๊อตเนี่ยผมเห็นว่า carry เขาเนี่ยอยู่เลนบนนะครับ ก็เลยบอกให้น้องเนี่ยเปิด fight นะ แต่ว่าด้วยความที่ฮีโร่เราเนี่ยมันเปิด fight ยากมากๆนะครับ ทำให้สจวตเนี่ยลงมาเติม fight ทันนะ แล้วเราเนี่ยก็โดนบังคับ fight คืนนะครับ แล้วเสียคู่กลางไปอย่างนี้ผมโดนจับอย่างนี้รอดยากครับ แพ้เลยนะเกมนี้ แต่ว่าผมก็ยังเลือกที่จะให้โอกาสน้องๆในเกมนี้นะครับ นี่ทำ damage ไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เลยบอกว่าเกมหน้าเนี่ยขอ mage ที่มันกันบ้านดีๆหน่อยนะ เพราะว่าเกมเมื่อกี้เนี่ย wave ไม่ค่อยดันเลย แล้วน้องมันจัดแลดให้ผมเลยนะครับเนี่ย fight นี้ฝั่งเขาเนี่ยเป็นเอรันดอร์ carry นะครับ แล้วก็ทาจิฟาร์มป่านะ จังหวะนี้ลิกเตอร์ล่อสวยนะครับ เพื่อนเราก็มาปิดหลังเก็บเอรันดอร์มาได้ แล้วเหลือโตโร่ตัวเดียวอย่างนี้รอดยากครับ แล้วมันก็เข้าวน loop เดิมเลยครับ สกอร์เนี่ยพอๆกันนะ ฝั่งเรากับฝั่งเขาเนี่ยสูสีนะครับ แต่ว่าแพ้ป้อมนะ wave เข้าบ้านก็กว่าจะเคลียร์ได้นี่เหนื่อยมากๆ โอ้โห แล้วซูม bug อีกทาจิรอดเฉย คนอะไรมันจะซวยขนาดนี้วะ แล้วอิกกี้เนี่ยเลือดน้อยมาก ซูมไปเนี่ยติดโตโร่นะครับ แล้วผมเนี่ยเห็นอิกกี้ในพุ่มแวบๆนะครับ จะซูมอีกรอบนะ แต่พอซูมไปเนี่ย อะไรวะเนี่ย ดาบบังเกือบซูมไม่โดนนะ จากนั้นเกมก็ยับเยินเลยครับ ตึงยาวเลย ไม่รู้จะต้านยังไงนะ เว็บนี่เข้าบ้านรัวๆเลย แล้วเหลือผมกับน้องนาคอนแค่สองคนนะครับ เจ้าของ challenge เราก็ไม่รู้จะกันยังไงแล้วครับ ผมนี่อยากจะร้องไห้มากๆ challenge ผมไม่ผ่านสักที เกมนี้ก็ได้แพ้ไปอีกหนึ่งเกมนะครับ แล้วเกมต่อไปเนี่ยทุกอย่างก็เป็นใจครับ แล้วดู draft ฮีโร่ฝั่งผมลัมเบอร์เตี่ยวเซียน แค่นี้ผมก็มีกำลังใจแล้วนะเนี่ย เรียกว่าฮีโร่เคลียร์ creep เนี่ยมาเต็มครับฝั่งเรา มันต้องแบบนี้เว้ย ต้องเริ่มจากการ draft ตัวที่ดีก่อนเลย มาดูกันว่าจะได้กี่ kill นะครับ เจ้าของ challenge เราเนี่ยย้ายไปเล่นโลมมิ่งนะ บอกมานี่พี่เมฆเดี๋ยวผมชงเอง โอ้โห น้องเฟิร์สเรานี่จะใจป้ำไปไหนครับ ทั้งมาให้ challenge ซูมละสองร้อย นี่มาเสิร์ฟให้ด้วย เรียกได้ว่าพร้อมเปย์เลยนะเกมนี้ มาดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยจะได้กี่ kill นะ ดูจากฮีโร่แล้วเนี่ย แค่ draft แบบนี้ผมก็ชื่นใจแล้วนะ มีกำลังใจเล่นมากๆ อย่างน้อยเนี่ยเรา draft ฮีโร่ meta แล้วก็ฮีโร่ที่ไม่เล่นยากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น challenge เนี่ยมันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องหยิบฮีโร่เดิมตลอด ผมเลย draft แก้ให้ลูกเพจยากนะครับ ถ้าไม่มี challenge เนี่ยผมเห็นว่าเกมแบบนี้มันต้องเล่นฮีโร่ตัวประมาณไหนเนี่ย ผมก็สามารถให้ลูกเพจเนี่ยมาเล่น carry แทนผมได้ แล้วผมก็ไป draft แก้ฝั่งตรงข้ามเอาประมาณนี้นะ แต่พอมันเป็น challenge แล้วต้น season ด้วยเนี่ยมันตึงมากนะครับ บางเกมก็มี Commander เข้ามา คือ rank สูงเนี่ยมันรีมา rank Commander หมดเลยนะ นี่เป็นการลง rank ต้น season นะครับ วันที่สองเท่านั้นเอง ตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด ดาวขึ้นไปเนี่ยจะรีมา Commander สองนะครับ หมายความว่ากอเลียสร้อยดาว หนึ่งร้อยยี่สิบ ดาว หนึ่งร้อยสามสิบ ดาว ก็ลงมา Com สองหมดเลย ทำให้ต้น season เนี่ยจะมีแต่ตี้เก่งๆนะ ผมก็เลยค่อนข้างซีเรียสกับการ draft ตัวนะในช่วงต้น season เพราะว่าก็มีคนดูหลายคนที่ donate จองเลขห้องมาเล่นนะ แล้วพอแพ้เนี่ยผมก็ต้องแก้เกมให้เขานะครับ พอแก้เกมเนี่ย คนที่ donate จองไว้เนี่ย ก็จะรอคิวไปอีกนะครับ ผมก็ไม่อยากให้คนที่ donate ไว้เนี่ยเขารอนะ ทำทุกอย่างเพื่อที่เราเนี่ยจะชนะเริ่มต้นจากการ draft ตัวก่อนเลย เป็นพื้นฐานของการเล่น rank อยู่แล้วนะครับ ฮีโร่ได้เปรียบ แต่ว่าฝีมือเราน้อยกว่า มันก็ทำให้เกมเนี่ยสูสีได้ และจังหวะนี้บัตเตอร์ไฟกระโดดมาใส่เตี่ยวเซียน แต่ว่าแพนด้าเข้ามาช่วยไม่รอดฮะ fight แรกนี่ตึงเลยนะ นี่แค่สองนาทีนะครับเนี่ยใส่กันนัวจัด และตอนนี้โลมเรามี ulti flicker ยกผลักเข้ามาในป้อมอย่างนี้รอดยากครับหนึ่งซูม เมื่อกี้ยิงได้นะแต่ว่า challenge แล้วเนี่ยซูมละสองร้อยบาทนะครับ น้องเฟิร์สเสิร์ฟมาให้ขนาดนี้ แล้วก็ยิงธรรมดาเก็บปลาหมึกได้อีกหนึ่งตัวนะ หูยไฟแรกนี่ติดไฟเลยนะครับ บอกเลยว่าลัมเบอร์เรานี่ป่ามากนะ ทั้งมาให้คอนเทนต์แล้วก็มาชงในเกมอีก โอ้โหย ลูกเพจแบบนี้นี่ผมหาได้จากไหนครับเนี่ย จากนั้นผมก็มาแท็บที่ L ขวาแล้วก็มารับ wave กลางนะครับ บัตเตอร์ไฟก็เหมือนจะเข้ามาเล่นนะ แล้วลูกเพจเราข้างล่างเปิดไฟแล้วครับ ผมที่จะซูมช่วยไปเนี่ยแต่ว่าโดนบัตเตอร์ไฟเข้าก่อนนะ ไม่โดนเฉยเลย แล้วฟลอเรนติโนก็เข้ามารับ mage เรานะครับ roam เรามาปิดหลังอยู่นะ ได้ฟอร์เรนมา แครี่หน้าตายจัดเลย ปลาหมึกบังนะ เสียดายมากนะครับ ไฟนี้เราซูมไม่ได้เองนะ ลูกเพจเราเนี่ยเซตไว้สวยละ หาเงินไปก่อนนะครับ ตอนนี้สกอร์เท่ากันนะหกต่อหกนะครับ ตอนนี้ บัตโผล่กลางนะ เคลียร์ wave ล่างครับ รอ mage มาเติม roam เราประกบแล้วก็หา map ให้ตลอดเลย เกมนี้รู้สึกเล่นง่ายมากนะ แล้ว flick ยกสวยจัดเลยครับ roam เราอย่างนี้รอดยากครับหนึ่ง kill กับหนึ่งป้อมนะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยสองซูมแล้วนะครับห้านาทีสองซูมนะ มาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยจะได้กี่ซูมนะครับ ทำ wave นี้แล้วก็สลับเลนนะ เลนกลางเหมือนจะมี fight เกิดขึ้นนะครับ mage เรายังไม่มี ulti แล้วบัตเตอร์ไฟกระโดดเข้ามาจังหวะนี้ ป้อมกลางเขาเหลือนิดเดียวเองนะ ได้ป้อมกลางนะครับ คุ้มมากไฟนี้ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ เวลาที่ป้อมฝั่งตรงข้ามแตกเนี่ย การเงินโดยรวมของทีมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะ เว็บเข้าเลนล่างนะครับ น่าจะเสียป้อมนะ ไปรับช้าเกินไปครับ เสียป้อมล่างไปฟรี ต้องรับล่างอีกเว็บหนึ่ง ตอนนี้เกมก็เริ่มผ่อนลงแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่บ้าไฟละ เขาเปิดช่องให้เราหาเงินนะครับ ฮีโร่เราเนี่ย late game ได้เปรียบนะ ถ้าปล่อย late ยังไงก็เล่นง่ายกว่าครับ ฮีโร่เรา เกมนี้แค่ยิงคัททีรี่ได้ก็เล่นง่ายละ เหลือ buff Dark Slayer นะครับ ออฟเลนเรา warp ลงมา แล้วมุมนี้สวยจัดเลย ยกสวยมากครับ roam เรา อย่างนี้รอดยากครับ สามซูมนะตอนนี้ ไม่โดนนะ set fight สวยจัดเลยครับลัมเบอร์เกมนี้ สุดๆเลย นี่ฟิกยกให้ผมสาม kill แล้วเนี่ย โดนบัตเตอร์ไฟไปหนึ่งนัด สี่ซูมครับ หูย ไฟมาครับตอนนี้ลัมเบอร์เซตสวยจัด ยังรอดอยู่ ต้องยอมเสียป้อมกลางนะ ฝั่งเราไม่พร้อมที่จะกันบ้านนะครับ แต่ว่าป้อมสองเนี่ยน่าจะกันได้นะ ยีน่าปิดหลังแล้วด้วย ไม่โดนครับ ยิงฟรีเลย ตายธรรมดานะ นัดเมื่อกี้ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยสี่ซูมอยู่นะ สี่ซูมนี่แปดร้อยเลยนะครับเนี่ย ลูกเพจเราชงจัด มาดูว่าจะสุดที่กี่ซูมนะครับ เกมนี้ช่วยกันนับด้วยนะ ตอนนี้ทำ wave ก่อนนะครับ ไม่ให้ wave ตกนะ การทำ wave เนี่ยพื้นฐานเลยนะครับ ถ้า wave เราดันสวยเนี่ย มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ เวลาที่เราแพ้ fight เนี่ยเราก็ไม่เจ็บมากนะครับ อย่างมากก็แค่เสียป้อมนะ เพราะว่ายังมีป้อม slow creep ให้อยู่ เราต้องไปเอา Dark Slayer นะครับ แปดนาทีขึ้นไปเนี่ยจะเน้นไปที่ buff Dark Slayer นะ แต่ว่า Butterfly ไปอยู่มุมนั้นได้ยังไงครับ roam เราไปปิดแล้วครับ เคาะสวยด้วย แล้วกระโดดสวนแพนด้าอย่างนี้รอดยากครับ ห้าซูมนะ ตอนนี้ เว็บบนดัน โลมเรานี่เวอร์จัด แต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่ไถป้อมเราไม่พักเลย เหมือนเกมจะนำนะ แต่ว่าป้อมไม่นำนะครับ เสียป้อมบนไปอีกแล้วนะ ต้องเอา object คืนละ ตอนนี้ ครึ่งหลอดเลยนะครับ ซูมเดียว ฟอร์เรนเข้ามาลำ แล้วโลมเราฟิกยกสวยอีกแล้วครับ บอนนี่เสีย ulti ไปแล้วด้วยนะครับ เหลือรถถังตัวหนึ่ง ป้อมนี้เราต้องมาครับ ไม่โดนนะ ต้องถอยนะครับ ถอยมาทำ wave แล้วก็เอา object คุ้มกว่า เกมนี้ตึงเฉยเลย แล้ว wave บนดันสวยจัดเลยครับฝั่งเขา แพนด้าไปกันอยู่นะ แล้วเหมือนบัตเตอร์ไฟเขาจะเล่นนะครับ อ้อมมาแล้วด้วย เมจแช่สวยจัดอย่างนี้รอดยากครับ หกซูมนะครับ ตอนนี้ ชิ้นต่อไปออกเป็นก่อเกิดนะ การพลาดนะครับ โลมเขาอยู่ที่ Dark Slayer ไม่แน่ใจว่าฝั่งเขาเนี่ยจะเปิด Dark หรือเปล่านะ ไม่เปิดนะครับ ไปการป้อมบนแทนนะ เราเอาสอง object ได้นะครับ ตอนนี้ไปเอา Dark Slayer ต่อได้นะครับ ฟอร์เรนโผล่กลาง แล้วลูกเพจเราเปิดไฟนะครับ ฟอร์เรนเข้ามาลำ อย่างนี้รอดยากครับ เจ็ดซูมนะตอนนี้ ไฟนี้เนี่ยเราไปจบบ้านก็ได้นะครับ มีโอกาสที่จะจบได้สูงมาก เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ย ไม่มีฮีโร่ที่กันบ้านเลยนะ แต่ว่า challenge นะครับ เกมนี้ ขออีก fight หนึ่ง ก็เลยเลือกที่จะเอา Dark Slayer แทนนะ ไม่ถึงเฉยเลย ลูกเพจเราปล่อย dark ที่เลนล่างแล้วเลนบน creep ดันมาพอดีนะครับ ตอนนี้ต้องทำ wave เข้าสามทางนะ เลือกที่จะ move มาเล่นที่เลนล่างนะครับ มาครับมาดู fight นี้นะ ว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ซูม ตอนนี้นี่เจ็ดซูมตึงๆแล้วนะครับ แครี่ฝั่งเขา low จัดเลย อย่างนี้รอดยากครับแปดซูมนะ เก้าซูมครับ เตี๋ยวเซียนแช่สวยจัด แล้วซูมที่สิบ มาครับซูมที่สิบ เอาเรื่องจัดเลยเกมนี้ roam เซตโคตรดี นี่จะกลับมาเล่นป้อมบนต่ออีกนะครับเนี่ย แต่ว่ามันการบ้านไม่ไหวแล้วครับ ฝั่งเขาเฟิร์สบอกพอแล้วพี่ผมไม่มีจ่ายแล้ว เกมนี้ก็จัดไป สิบ kill นะครับ Legendary เอ็ม วี พี แล้วก็เหรียญทองแครี่นะ คะแนน สิบสี่จุดสี่ เลยนะครับ ถือว่าสูงมาก kill สิบสอง ตายศูนย์ assist เจ็ด ตัวนะครับ damage แสนสามเป็นไงกันบ้างครับเกมนี้ถ้าชอบเนี่ย ก็มาให้ challenge กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ